สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจนั่นเองค่ะกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2เราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะครั้งที่แล้วนะคะคุณเจมอบหมายให้เด็กทำแบบฝึกหัดหน้าที่39 42 และก็หน้าที่43นะคะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คความถูกต้องของงานที่เราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะเริ่มจากนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะซึ่งก็คือทำเป็นคิดเป็นนั่นเองนะคะเด็กๆเติมจุดประสงค์ของกิจกรรมให้สมบูรณ์นะคะโดยจุดประสงค์ของกิจกรรมตอนที่2นะคะทำกิจกรรมนี้เพื่อรวบรวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะบันทึกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่าลืม ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็มาทบทวนนะคะความรู้กับคุณครูโดยการมาดูใบความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะใบความรู้นะคะเกี่ยวกับ สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะเราจะนำความรู้จากใบความรู้นี่แหละนะคะว่าสิ่งใดบ้างที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่ว่าจะเป็นน้ำแสงนะคะอากาศหรือธาตุอาหารนะคะพืชใช้น้ำนะคะในการงอกของเมล็ดการสร้างอาหารและการลำเลียง อาหารและธาตุอาหารนะคะใช้แสงเพื่อใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองนะคะแล้วพืชใช้อากาศในการงอกนะคะการหายใจและใช้ในการสร้างอาหารส่วนธาตุอาหารพืชก็ใช้เพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นปกตินั่นเองนะคะหลังจากที่เราทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูก็ได้มอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ทำผังมโนทัศน์เกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของพืชยังไงล่ะคะเด็กๆก็บันทึกลงไปในผังมโนทัศน์นะคะเด็กๆคงทำเรียบร้อยแล้วนะคะว่า พืชใช้อะไรบ้างนะคะอะไรบ้างที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะอย่าลืมนะคะตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจถูกนะคะการตรวจถูกนะคะเป็นการทบทวนนะคะการเรียนนะคะอีกรอบหนึ่งไปพร้อมๆกับคุณครูนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆและคุณครูนะคะก็ได้ช่วยกันทำกิจกรรมฉันรู้อะไรตอนที่2ในหน้า 42 ถึง 43 นะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะตอนที่2ข้อที่1พืชต้องการอะไรในการเจริญเติบโตบ้างนะคะและอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญแสงนะคะ พืชใช้แสงในการสร้างอาหารอะไรอีกคะน้ำพืชใช้น้ำในการงอกการสร้างอาหารการลำเลียงอาหารและธาตุอาหาร และก็ยังใช้อากาศนะคะใช้ในการสร้างอาหารการหายใจและการงอกของเมล็ดและสุดท้ายธาตุอาหาร พืชใช้ธาตุอาหารเพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นปกตินะคะอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วนะคะก็ตรวจนะคะให้ตัวเองนะคะเป็นการทบทวนไปอีกรอบ ข้อที่2จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะเราก็ค้นพบว่าพืชต้องการแสงต้องการน้ำต้องการอากาศและธาตุอาหารในการเจริญเติบโตโดยพืชใช้สิ่งเหล่านี้ในกิจกรรมที่แตกต่างกันนะคะ ข้อที่3จากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่า น้ำแสงอากาศและธาตุอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นครูเจยังมอบหมายนะคะให้เด็กทำอยากรู้อีกว่าโดยการตั้งคำถามนะคะที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะให้เด็กตั้งคนละ1คำถามนะคะอย่าลืมนะคะทำให้เรียบร้อยทำเสร็จแล้วตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ 2.2 นะวัฏจักรสิ่งมีชีวิตของพืชดอกเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้นะคะเราจะเรียน เกี่ยวกับอะไรนะคะในทำเป็นคิดเป็นทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1 ปลูกและดูแลพืชให้ได้รับน้ำและแสงที่เหมาะสม ที่เหมาะสมเพื่อให้พืชเจริญเติบโต 2. สร้างแบบจำลองเพื่อบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำความรู้ที่เราได้จากทำเป็นคิดเป็นเนี่ยนะคะไปเติมลงในจุดประสงค์ของกิจกรรม ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะ มานำความรู้ที่เราได้จากทำเป็นคิดเป็นนะคะไปเติมลงในจุดประสงค์ของกิจกรรมให้สมบูรณ์จุดประสงค์ของกิจกรรมทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1. ปลูกและดูแลพืชให้ได้รับน้ำและแสงที่เหมาะสมเพื่อให้พืชเจริญเติบโต 2. สร้างแบบจำลองเพื่อบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอก หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูว่าสิ่งที่เราต้องใช้คืออะไรนะคะวันนี้นะคะ ครูเจก็จะ ให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชนะคะ สมมุติว่า เราเลือกมาสักหนึ่งชนิดนะคะที่เป็นพืชดอกนะคะไม่ว่าจะเป็นทานตะวันพริก หรือมะเขือนะคะเราก็จะมาสังเกตดูว่า พืชแต่ละชนิดน่ะพอเราปลูกแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรในกิจกรรมนี้นะคะเราก็จะเลือกนะคะเมล็ดพืชมา1ชนิดนะคะในกิจกรรมนี้ตัวอย่างครูเจเลือก เมล็ดทานตะวันนะคะมาทำการปลูกนะคะให้เด็กๆดูนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันว่าหลังจากที่ปลูกแล้วพืชจะมีการเจริญเติบโตอย่างไรนั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูใบความรู้เกี่ยวกับการปลูกทานตะวันนะคะทานตะวันเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกได้ตลอดทั้งปีเจริญเติบโตในบริเวณที่มีแสงแดดโดยตรงนะคะดินต้องชุ่มน้ำไม่ขังนะคะ การปลูกโดยใช้เมล็ดนะคะหย่อนลงไปนะคะในหลุมที่ลึกประมาณ2นิ้วหลุมละ 2-3 เมล็ดกลบดินนะคะรดน้ำวันเว้นวันหรือทุก2วันก็ได้นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะพืชก็จะงอกภายใน10วันนะคะหลังจากนั้นนะก็จะถอนต้นที่ไม่แข็งแรงออกเหลือไว้ต้นที่แข็งแรงนะคะ และเราก็จะมาสังเกตการเจริญเติบโตของเมล็ดทานตะวัน ค่ะหลังจากนั้นเรามาบันทึกผลการทำกิจกรรมกันดูนะคะเด็กๆว่าพืชที่เราเลือกที่จะปลูกนะคะก็คือต้นทานตะวันนะคะ เรามาดูว่าวิธีการปลูกและดูแลรักษานะเด็กทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เราจะปลูกลงในกระถางนะคะบริเวณที่ปลูกก็คือที่บ้านของเด็กๆนั่นเองนะคะบริเวณนี้ให้ได้รับแสงแล้วก็รดน้ำ ทุกวันนะคะ อาจจะรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะครูก็จะสมมุติกำหนดเวลาว่าเป็น 7:30 น.หรือเด็กๆอาจจะบอกว่า 8 นาฬิกาหรือ 18 นาฬิกาก็ได้นะคะ มีเด็กบางคนถามว่าต้องปลูกไหมไม่ต้องปลูกนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ในกิจกรรมหน้าที่ 45 ถึงหน้าที่ 48 ในวันนี้นะครูจะให้เด็กข้ามไปก่อนนะคะ แต่จะให้เด็กได้ดูตัวอย่างการทำของรุ่นพี่เดี๋ยวครูเจจะอธิบายให้เด็กฟังนะคะว่าการทำกิจกรรมในหน้านี้นะคะทำไมถึงไม่ให้ทำนะคะแต่ให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าหลังจากที่การสังเกตสัปดาห์ที่1นะคะ เด็กๆดูนะคะ พืช เริ่มจากเมล็ดนะคะเราปลูกในสัปดาห์แรกก็จะเริ่มนะคะ มีใบ2ใบเป็นใบเลี้ยงนะคะแล้วพอสัปดาห์ที่2ก็จะเริ่มมีใบแท้นะคะและสัปดาห์ที่3ที่4นะคะลำต้นก็สูงขึ้นใบก็เจริญเติบโตนะคะ ในสัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่6สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่8ก็จะเริ่มเติบโตเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะลำต้นสูงขึ้นใบใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อนะคะในสัปดาห์ที่9 10 11 12 ถึง 16เด็กสังเกตไหมคะสัปดาห์ที่9เริ่มจะเห็นช่อดอกแล้วนะคะลำต้นสูงขึ้นนะคะเริ่มจะมีช่อดอกนะคะช่อดอกก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆจนถึงสัปดาห์ที่13ก็เจริญเติบโตเต็มที่นะคะกลีบดอกเริ่มบาน หลังจากนั้นนะคะกลีบดอกก็จะเริ่มเหี่ยวด้านในของกลีบดอกก็จะเริ่มมีผล และด้านในของผลก็จะมีเมล็ดทานตะวันอยู่นั่นเองนะคะแล้วเมล็ดทานตะวันที่ โตเต็มที่แล้วก็จะหลุดร่วงลงสู่พื้นดินจะย้อนกลับไปเป็นเหมือนกับ สัปดาห์ที่ 1 อีกนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำอย่างไร งานที่ครูจะมอบหมายให้คืออะไร ครูจะให้เด็กสร้างแบบจำลองการเปลี่ยนแปลง ขณะที่พืชเจริญเติบโตหรือ นะคะ หรือวาดวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองนะคะ จะวาดอย่างไรเดี๋ยวครูเจ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ วันนี้ครูเจจะมอบหมายงานให้เด็กทำในหน้าที่ 49 นะคะ สร้างแบบ จำลองวัฏจักรชีวิต ของพืชต้นอะไรนะคะ ครูเจมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของ ต้นทานตะวันนั่นเองนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของต้นทานตะวันนะคะ ในตัวอย่างนะคะคำว่าต้นเนี่ย เขามีให้เด็กๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องเขียนคำว่าต้นอีกรอบหนึ่งเหมือนคุณครูนะคะ ให้เริ่มเลยว่าวัฏจักรชีวิตของต้นทานตะวันได้เลยนะคะ จะวาดต้นทานตะวันเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ หรือเด็กๆอาจจะวาดเป็น พืชดอกชนิดอื่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นพริกนะคะ มะเขือก็ได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถ stop แล้วก็ หยุดแล้วก็ดูตัวอย่างได้แล้วก็วาดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างของรุ่นพี่ให้ดูด้วยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็วาดงานส่งคุณครูมานั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูเจมอบหมายงานในหน้า 49 นะคะ ให้เด็กทำนะคะ สร้างแบบจำลองนะคะ การเจริญเติบโตของพืชดอกนะคะ จะเป็นต้นอะไร จะวาดเหมือนคุณครูก็ได้นะคะอย่าลืมทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูเจขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ